สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้ขอสลับข้ามรุ่นข้ามค่ายนิดนึง นะครับสำหรับใครที่ต้องบอกว่ารถตัวเนี้ยจริง ๆ มันเป็นกึ่ง PPV นะ ถ้าลักษณะตัว body แล้วอ่ะคือมันเป็น SUV นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ รถ 7 ที่นั่งนะครับ ราคาไม่แรงนะ คันนี้ราคา 699,000 บาท นะครับ กับ Toyota Innova ตัว 2.8G ปี 2017 ตัว Crysta ตัวนี้ นะครับ เลขไมล์ของคันนี้นะ 35,000 กิโลนะครับ รถเพิ่งเข้ามาเป็นปี 17 เกียร์ออโต้เครื่อง 2.8 นะครับ รถสวยๆเลยนะ เป็นสีขาว super white นะครับ เป็นตัว G นะครับ เป็นตัว G นะ ตัวนี้ท็อปสุดจะเป็นตัว V นะครับ แต่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรนะครับ พวกบล็อกเครื่องยนต์อะไรต่างๆนะครับ ก็ เป็นร่างทรงมาจาก Fortuner เลยนะครับ เครื่องยนต์เดียวกัน นะครับ รถทรงดีนะครับ ทรงดูหรูนะ นั่งสบายนะครับ เบาะ แถวหน้ากว้างนะครับ วิสัยทัศน์ดีนะในการขับขี่นะ เบาะแถว 2 สไลด์ได้นะครับ เบาะแถว 3 ผู้ใหญ่นั่งได้นะครับ เมื่อกี้ผมเข้าไปนั่งมาแล้ว นะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับกับตัว Innova คันนี้นะ ตัว 2.8G นะ รีบติดต่อผมได้เลยนะครับ เนสเพชรยนต์ นะครับ 0626407776 นะครับ คันนี้ราคา 699,000 บาท นะครับ ต้องบอกว่าเลขไมล์35,000 สวยๆ คุ้มๆ แน่นอนคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูdetail กันนะครับ จากด้านหน้าเนาะ นะครับตัว G นี่แน่นอนนะครับ ก็เป็นตัวรองท็อปนะไฟหน้ายังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับ ถ้าเป็นตัว V เนี่ยไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ เรื่องไฟไม่เป็นไรมันเปลี่ยนได้อยู่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้เลขไมล์มันน้อย 35,000นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้านล่างนะ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะ ดวงส้มๆนะครับ แล้วดูชุดกันชนนะครับ แนบสนิทเลย ต้องบอกว่านี่สีเดิมทั้งคัน รถเพิ่งเข้ามาใหม่ นะครับ มีตัวชุดสเกิร์ตด้านข้างมาด้วยนะครับ เนี่ยสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ เดินแล้วก็ มีการลอยอย่างดีนะครับ เป็นสีขาวตัดสีดำ นะครับสำหรับตัวนี้เป็น Innova นะ เป็นรถครอบครัวที่หลาย ๆ ท่านถามหานะครับ ตัวกระจังด้านหน้าก็เป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ ตัดกับโครเมียม 2 เส้นนะครับ พร้อมโลโก้โตโยต้าเลยนะครับ รถใหม่ ๆ ไร้ริ้วรอย นะครับเพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามาเลยสำหรับคันนี้เป็น Innova 2.8 ตัว G นะครับ ราคาเพียง 699,000 บาทนะครับ ดูหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวรถทรงดีมากนะครับ ต้องบอกว่าสมรรถนะค่อนข้างสูง และเครื่องยนต์ ตอบสนองดีมากสำหรับตัว Innova ตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้แบบนิ่มๆหน่อยนะ ไม่กระโชกโฮกฮากเหมือน Fortuner เท่าไหร่นะ ชุดช่วงล่างมันจะ ต่างกันนิดนึง ตัวนี้เป็นตัวขับหลังนะครับ เป็นตัวขับหลังนะครับสำหรับ Innova เป็นตัวขับเคลื่อนล้อหลัง นะครับ ชุดกันชน 2 ฝั่งนะครับ แนบสนิทนะครับ น้องๆ ป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้เนาะ นะครับ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกคู่นะครับ รัดด้วยยางดันลอปนะครับล้อแม็กเป็น 5 ก้าน เป็น 5 รูนะครับ 5 รู นะครับยางก็ดอกเหลือๆเลยใช้ได้อีกนานนะครับ รถคันนี้เป็นปี 2017 นะครับ เนี่ยชุดช่วงล่างข้างในก็เดิมๆนะครับพวกคอยสปริงต่างๆบางโคนจะเห็นได้เลยว่ามันไม่มีขึ้นสนิมนะครับ รอยซีลทางมะพร้าวนะครับทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับกับ Innova Crysta ตัวนี้นะครับ แน่นอนนะครับติดฟิล์มรอบคันมาเรียบร้อยแล้ว 60-80 กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าด้านบนมีแหลกหลังคาพร้อมใช้งาน นะครับใครที่เป็นสายเที่ยวสายแคมป์นะครับ แล้วก็มีกระจกตรงนี้เพิ่มมาบานหนึ่งนะครับ เพื่อให้ผู้ขับขี่นะครับได้มีวิสัยทัศน์มากขึ้นในการมองเห็น นะครับเพราะว่ารถ เกือบทุกคันมันจะมีจุดอับสายตานะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ก็เสริมกระจกบานเล็กสามเหลี่ยมเข้ามานะครับก็ทำให้ดู สวยงามยิ่งขึ้นนะกระจกเขาค่อนข้างเยอะนะบานหน้าบานนี้บานนี้บานนี้บานหลังก็ยังยิบย่อยอีกนะครับกระจก เนาะส่วนกระจกมองข้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวเหมือน Fortuner เหมือน Revo เลยนะครับคันนี้เป็นกุญแจดอกพับนะครับกระจก Toyota แท้เหมือนกัน นะครับชุดสเกิร์ตด้านข้างก็เป็นสีขาวนะครับตัดกับสีดำ นะครับไม่มีเบียดไม่มีบุบนะครับรถเดิมๆเพิ่งเข้ามานะครับคันนี้ปี 2017 ราคา 699,000 บาท นะครับกระจกบานหลังใหญ่นะกระจกตรงห้องโดยสารตอน3เนี่ยมันทำให้ห้องโดยสารตอน3ดูโปร่งแล้วเวลานั่งไม่อึดอัด นะครับด้านหลังคันนี้เป็นดัมเบรกนะครับเป็นดัมเบรก นะครับเป็นตัว Innova ครับเคลื่อนล้อหลัง นะครับ คาทรงคาซีนะครับเดิมๆ นะครับบางโคลนเนี่ยเดิมหมดนะครับรถใหม่มากสำหรับคันนี้นะครับคาซีเดิม นะครับรถสวยด้วยนะกระจก Toyota แท้ทุกช่องทุกบาน นะครับเดี๋ยวมาชมด้านท้ายนะครับด้านท้ายไฟเบรกนะครับไฟถอยอะไรต่างๆก็เป็นหลอดไฮโดรเจนหมดเลย นะครับโลโก้ 2.8 ตัว G โลโก้ Innova Crysta อยู่ครบ นะครับมีชุดแต่งรอบคันนะครับเป็นสเกิร์ตรอบคันมาเลยนะมีไฟทับทิม2ฝั่งนะครับปลายท่อเป็นของ Toyota ออกศูนย์ นะครับกระจกบานหลังมีใบปัดนะครับแล้วก็ไล่ฝ้านะครับเป็นเส้นแดงๆตัวนี้นะเป็นไล่ฝ้า นะครับส่วนไฟเขาก็จะเป็นเต็มดวงเลยนะครับ นี่รถสวยๆนะดูสีนะครับเดิมๆทั้งคัน นะเดิมเนียนมากสวยมากแล้วก็ไฟเขาก็จะลงมาย้อยลงมาเป็นเหมือนเขี้ยว นะครับแต่ว่าตัว Innova ตัวนี้ไฟถอยมีข้างเดียวนะมีข้างเดียวนะครับจะเห็นได้เลยว่าหลอดมันต่างสีกันนะครับเดี๋ยวลูกค้าซื้อไปแล้วตกใจทำไมไฟถอยติดข้างเดียวนะมันเป็นเฉพาะรุ่น นะไฟถอยติดข้างเดียวนะแล้วก็มี Sensor ให้2จุด นะครับตัวนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังกล้องจะแสดงผลที่หน้าจอ นะครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะครับเนี่ยรถสีเดิมๆทั้งคันนะครับท่านผู้ชมเห็นเงาแสงก็จะทราบเลยว่ารถแบบ เดิมมาก699นะครับได้รถสภาพนี้ไปนะไมล์ 35,000 โอ้โหสวยจนไม่รู้จะพูดยังไง นะครับเดี๋ยวส่องด้านล่างนิดนึงนะครับ ชุดช่วงล่างนะครับเดิมๆล้อยางอะไหล่อยู่ครบนะครับเพลาขับหลังนะครับโช้คอัพซ้ายขวานะครับเดิมๆแห้งๆไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับไม่มีคราบแดง นะต้องบอกว่ารถเป็นรถหน่วยงานนะครับเป็นรถป้ายแดงมือเดียวเลยไมล์ 35,000นะครับฝาท้ายก็เปิด manual นะครับมีที่เปิดอยู่ตรงนี้แล้วก็มีกล้อง นะครับ เนี่ยรถสวยๆนะเป็น7ที่นั่งนะครับ ตัวเบาะปรับ อันนี้ผมขึ้นไปนั่งมา ผมก็เลยปรับมันเอนลงมานิดนึงนะ ผมอยากรู้ว่ามันนั่งสบายไหม นะครับ ก็นั่งได้ดีระดับหนึ่งนะครับ พอประมาณนะกับไซส์รถแบบนี้นะแต่ต้องบอกว่าแอร์เขาก็มี 3 ตอนเหมือนตัว Fortuner เลยนะครับแอร์ก็มี 3 ตอนตรงนี้ 2 ตรงกลางนะครับ แล้วตรงกลางมีไฟ Ambient Light ด้วยนะ สวยนะครับ สวยสำหรับ Innova ตัวนี้ นะครับ ด้านหลังก็โครงสร้างนะครับ เดิมๆนะครับ รอยพับอะไรต่างๆเนี่ยสติกเกอร์ตรงป้ายแดงยังอยู่ นะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ เดิมหมด จุดเม็ดอาร์คเดิมหมด นะครับ ตัวรถเรารับประกันโครงสร้าง body นะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับเนี่ยน็อตไม่มีไข นะครับ แงะดูได้เลยนะครับ กระดูกงูเม็ดอาร์คครบทุกจุด นะครับ เนี่ยรถเดิมๆสวยๆเนียนๆนะครับ ใครสนใจนะครับ Innova คันนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับ ถ้าใครไม่อยากนั่งเบาะตรงนี้เราพับได้นะ เราพับได้นะ แต่ผมดึงมันจะเสียงดังนิดนึงนะ เนี่ยเราพับขึ้น นะครับพับขึ้นไปแขวนได้ นะครับ แขวนง่ายด้วย นะ อันนี้แขวนมือเดียวเลย นะครับ แขวนมือเดียวเลยนะครับ มันก็จะเพิ่มห้องเก็บสัมภาระตรงนี้ไป ลักษณะด้านท้ายตรงนี้จะเหมือนตัว Fortuner นะครับ เป็นรถครอบครัวอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อีกทางเลือกหนึ่งดีกว่า อีกทางเลือกหนึ่ง นะครับ ที่ขนาดแบบ พอฟัดพอเหวี่ยงกับเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรเนี่ยผมว่าไปไหนไปกันนะครับ และด้านหลังก็มีสปอยเลอร์ นะครับ พร้อมไฟเบรกตรงที่ 3 พร้อมเสาวิทยุที่เป็นครีบฉลาม นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านใน ด้านในตัวเบาะเนี่ยต้องบอกว่าดีไซน์สวยนะครับ ไม่ว่าจะโทนสีหรือว่าลวดลายนะครับ รถเดิมๆนะครับคันนี้ นะครับ ราคา 699,000 บาท นะฟรีดาวน์จัดเต็มเหมือนเดิมสำหรับ Innova นะตรงหลังเบาะเนี่ยก็จะเหมือนรถทัวร์ใครเคยขึ้นรถทัวร์นะครับ มันจะเป็นแบบทานข้าวได้วางแก้วน้ำหรือว่าวางคอมพิวเตอร์เพื่อทำงานนะครับ iPad วางได้หมด นะครับ แผงประตูเขาหรูนะครับ โดยโทนสีที่เขาใช้นะ มันทำให้ รถดูหรูมาก นะครับ โดยรวมเป็นสีดำนะครับ แล้วตรงนี้เป็น Alcantara ตรงนี้เป็นผ้า Alcantara นะครับ มันจะมาในรถหรู กระจกโตโยต้านะครับ ตรงนี้เป็นสีดำ piano black ยาวมานะครับ แล้วก็โทนสีตรงเนี้ย มันจะเหลือบๆเงินเงินทองทองนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยเหลือบๆเงินเงินทองทองกระจกเป็นออโต้4บาน นะครับ แล้วตัวเบาะนะครับ สามารถพับได้นะลวดลายเหมือนลายเสือ ครับ สามารถพับได้นะเบาะตัวนี้ต้องบอกว่าแทบไม่ผ่านการใช้งานเลยก็ว่าได้ นะรถไมล์ 35,000นะครับ เบาะไม่มียุบไม่มีฉีกขาด นะครับ เบาะเดิมๆเบาะตัวนี้สามารถสไลด์ได้นะฮะเดี๋ยวผมสไลด์ให้ดู เนี่ยสไลด์ได้ สไลด์มาข้างหน้านะครับ เพื่อเพิ่ม เพื่อเพิ่มความกว้างให้เบาะที่นั่งแถว3นะครับเนี่ยเวลาเราพับมันพับได้2ระดับ อันนี้พับระดับหนึ่งเพื่อให้ดูเบาะด้านหลังนะพอผมเลื่อนลงมานะครับมันก็จะมีสเปซในการวางเข่าวางขาแต่อันนั้นเราเลื่อนถอยหลังสุด นะครับแล้วก็ พับได้แล้วก็ปรับได้อีกเช่นกัน นะครับสำหรับตัวนี้ นะครับแล้วก็ตัว ที่วางของนะครับ มันก็จะล็อกเองอัตโนมัตินะพอเราขึ้นมาแล้วมันก็จะล็อกเองอัตโนมัติ นะจริงๆมันจะอยู่ระดับ45องศานะอันนี้ปรับเบาะข้างหน้ามันเอนไปหน่อย นะครับแล้วก็รองรับน้ำหนักได้ถึง10กิโลกรัม นะครับเอาขึ้นได้2ฝั่งเลยนะครับเวลาจะเก็บก็กด นะครับแล้วก็พับลงไป นะครับแล้วก็มีปลั๊กให้ด้วยนะเป็นไฟ120วัตต์นะครับก็ต้องบอกว่าตอบสนองการใช้งานคือเป็นรถใช้งานที่เป็นรถครอบครัวจริงๆนะครับด้านบนมีไฟ ambient light มีไฟ ambient light ตรงนี้นะครับที่ปรับแอร์อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มีแอร์2ช่องตรงนี้ นะครับรถสวยสวยมากนะหลังคาไม่มีคราบยันนะครับสำหรับ Innova คันนี้ เพิ่งเข้ามาเลยนะครับเนี่ยเลขไมล์30,000เลขไมล์38,000ใช่ไหม38,440กิโล นะครับพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยหนัง3ก้าน multifunction นะพวงมาลัยคล้ายๆแคมรี่ นะครับไฟหน้าปรับสูงต่ำออโต้นะครับ เปิดปิดออโต้ปรับสูงไม่ใช่ปรับสูงต่ำออโต้ดิเปิดปิดออโต้นะครับแต่ปรับสูงต่ำ manual นะครับส่วนแผงประตูคนขับนะครับก็จะดีไซน์ต่างจากประตูคนนั่งนะครับแต่ว่าจะเป็น Alcantara เหมือนเดิมนะครับตัดด้วยสีดำตรงนี้จะใหญ่ขึ้นนะแล้วก็โทนสีตรงนี้ที่ผมบอก มันเหลือบๆนะทองทองมันบอลเงินเงินยังไงไม่รู้มันทำให้รถดูหรูดูแพง นะครับเนี่ยเบาะด้านหน้านะ กว้างมากแล้วห้องโดยสารโปร่งโล่งสบายสำหรับ Innova คันนี้ นะต้องบอกว่ารถสวยมากไม่มีที่ติเลยนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ Bluetooth USB CD DVD ได้หมด นะครับมันเป็นจอพับแล้วก็กระดกขึ้นมาได้นะครับตัวแอร์ก็เป็น manual นะครับมันก็จะมีที่เปิดแอร์หลังก็คืออยู่ด้านซ้ายนะครับที่เขียนว่า rear นั่นเอง นะครับส่วนด้านล่างมีโหมดการขับขี่ก็คือ Eco Mode และ Power Mode พร้อมปุ่ม Traction Control และ Power Outlet อยู่ด้านล่าง นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดนะครับ เครื่องเกียร์เดียวกับ Revo และ Fortuner เลยเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดมีเกียร์สปอร์ตปรับบวกลบได้ นะครับอันนี้ก็เป็นที่วางของนะเก็บลงเก็บเหรียญอันนี้เป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็ที่เท้าแขนนะครับค่อนข้างกว้างเป็นหนัง นะครับคือตัวคอนโซลเนี่ยสวยสวยมาก นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องคันนี้กันนะต้องบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งเลยสำหรับใครที่อยากได้รถครอบครัวนะครับไปไหนไปด้วยกันสัก 5-6 คนนะสบายๆเลยกับ Innova คันนี้ ฝากระโปรงหน้าเปิดง่ายนะเปิดง่ายฝาไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ นะครับตัวเครื่องยนต์จะเห็นว่าหน้าตาจะเป็นบล็อกเครื่องยนต์ของ Toyota เหมือน Revo เหมือน Fortuner นะครับเป็นบล็อกเครื่องยนต์นี้เลย นะครับ เนี่ยรถเดิมๆนะแผ่นกันความร้อนเดิมเลขไมล์30,000กว่ากิโลนะครับรถไม่ค่อยได้ใช้แล้วคือความสภาพความเดิมเนี่ย สวยแบบสวยสวยมากสวยไม่มีที่ติ นะสติกเกอร์เดิมนะขอบยางอะไรต่างๆเนี่ยเดิมหมด นะครับ รถสวยเลยนะ หัวน็อตไม่มีขยับนะฝากระโปรงนะครับไม่มีขยับน็อตเดิมนะครับตัวบนตัวล่างเหมือนกันหมดนะครับแก้มซ้ายแก้มขวานะครับเดิมๆปั๊มลมปั๊ม ABS อยู่ครบ นะครับเนี่ยตัว โครงสร้าง body ตัวรถอะต้องบอกว่าเดิมมาก นะครับไม่มีเงาะแงะแกะเก่านะครับรถเราการันตีอยู่แล้วนะครับโลโก้ ปั๊มตัว R มานะครับอยู่ครบหมดเลย นะครับคานหน้าเดิมๆสลักเลขอยู่ครบนะครับ ตัวน็อตไม่มีขยับ นะครับตัวบนตัวล่างนะครับส่องไปให้เห็น นะว่ารถเราเดิมๆ นะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับรถบริษัทเพชรยนต์ของเราเนาะ นะครับตรงนี้ที่เติมน้ำยาปัดน้ำฝนนะครับแบตก็เป็นแบตศูนย์เลยตัวนี้รถเป็นปี 2017 นะแบตก็เป็นกึ่งน้ำกึ่งแห้งนะครับใช้ได้ทั้ง2ระบบ นะครับแล้วตัวแก้มตัวคานนะครับดูได้เลยนะครับเดิมๆกับ Innova Crysta 2.8G ตัวนี้นะครับ รับประกันโครงสร้าง body ตัวถังยินดีคืนเงินนะครับ 100% นะถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วเกิดพบปัญหานะเพราะว่าบริษัทเพชรยนต์ของเราคัดเกรดคุณภาพรถเข้ามาอยู่แล้ว นะครับยังไงก็ต้องฝากเจ้า Innova 2.8G Crysta คันนี้ไว้ด้วยนะครับสีขาว Super White นะครับราคา 699,000 บาทนะครับกับเลขไมล์ 38,440 กิโลคันนี้นะครับติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์เลยนะครับเนสเพชรยนต์ 0626407776 ครับขอบคุณครับ